เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับกับตัวนี้ Swift ปี ยี่สิบเอ็ด ผ่อน หกพันสองร้อย Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง GL Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีดำ ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร โอ้โห โคตรสวยเลย อือไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน ตะเข็บข้างเดิมนะครับ ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับตะเข็บข้างเดิมพี่นะครับเบาะเบอะสวยหมดนะครับโอ้ยแรมแรมเลยคันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงโอ้โหท่อคู่ท่อหลอกนะไม่ใช่ท่อจริงแต่ชุดแต่งรอบคันของจริงสเกิร์ตสปอยเลอร์เต็มลำนี่ครับน็อตทางซ้ายหลังเดิมซ้ายเดิมขวาเดิมจากพี่น้องนี่ดูจ้านี่ครับตะเข็บข้างเดิมหมดไม่เดิมไม่ขายให้นะเกรงใจเดี๋ยวรถไม่สวยนะครับไม่ไม่เดิมไม่ขายให้นะครับนี่ครับแผ่นเพจเดิมอ่ะเดี๋ยวไปไล่ห้องเครื่องกันนะครับสามหกเก้าไม่แล้วไม่แล้วสามหกเก้าพี่ดูให้ครบดูให้ละเอียดน็อตหน้าขวาเดิมซ้ายเดิมไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทกับโปรโมชั่นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT warranty เครื่องเกียร์สองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่หนึ่งร้อยแปดสิบรายการทั่วประเทศไทยใครสนใจทักแชทมาได้เลยจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง สองหมื่น ไปไป test drive กันรถกันถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปโอ้โหของดีเลยคันนี้สวิฟโอ้แอร์เย็นอะอุ้ยตั้งหลังไปโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่ปรับเบาะแป๊บนึงเพื่อการขับขี่รถยนต์ที่ปลอดภัยไปแล้ว test ได้ให้ดูของสวิฟเขาเรียกว่าจิ๋วจะแจ๋วจิ๋วแต่แจ๋วอืมจิ๋วแต่แจ๋วอะพี่อืมโอ้โหขับดีมาก อ้าวลูกพี่ โอ้โห ขึ้นสวนอีก โอ้โหใช้ไร นี่ครับพี่ดูดิ ขึ้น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 มาสองเมตร ลงสองเมตร สบาย โอ้ฮาวามีน้ำใจ งานละเอียด สามหกเก้าเลยเครื่องเดินเรียบกิฟไม่ขีกไม่สั่น มาเอาเถอะ ไหวแล้วพอคุณ ผ่อนหกพันสอง ส่งฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแบต นี่ครับพี่สวย ถึงร้านแล้วหูนิ่มมากแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะ โอ้เครื่องเดินเรียบไม่เคกไม่สั่นนะสามหกเก้าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตใครสนใจอยากได้แบบนี้อยากซื้อรถติดต่อผมอยากขายรถติดต่อผมเพราะว่าเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ